เอาละลงเลย ไปลุยกันเลย
เอาละ
เฮ้ยยังไม่เอา โอเค
ฉันพร้อมแล้ว24 Ranger พร้อมออกเดินทาง
ไปเลย เราไปช่วยเขากัน ทำไมข้ามมาคนเดียวเนี่ย
ใช่แล้วทำไมท่านเห็นพี่มาคนเดียวนะฮะสิทธิ เห็นเรียบร้อยแล้ว
มาลุยเลยไอ้พวกแมลงหน้าโง่
ตัวแตกหนึ่ง
<laughs> มันมองไม่เห็นเลยล่ะ โอ้มันเรียกพวกน่ะ
ระวังด้วย
เรียกพวกมา อ้าว
โอ้
มันช็อตโดนฉันน่ะ
เรียกกำลังเสริมแล้วเรียกกำลังเสริมแล้ว Mayday Mayday ฝุ่นละควันเยอะมากเลยฉันมองไม่เห็นอะไรเลย Mayday
เรื่องของเรื่องคือทำไมมันช็อตโดนฉันแหละไอ้ปืนบ้านั่นน่ะ เก็บไปได้ไหมเนี่ยไอ้ปืนเนี่ย
ระวัง ระวังด้วย
โอ้ย มีศัตรูยิงที่ซ้ายลงมา
สิพี่ ไอ้ปืนเนี่ยมันช็อตเพื่อนได้ระวังนะ
มีแมลงยิงที่ซ้ายลงมาตรงที่ฉันตายน่ะมันมี จะ sample เยอะมากเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอตรงนี้อย่างนั้นเหรอ ผมลองมาดูแล้วผมเห็น sample แล้วผมเห็น sample แล้วย้ำผมเจอ sample
มันมองไม่เห็นเปิดไฟฉายตัวไหนเนี่ยบอกฉันที
มันเป็นบางปืนน่ะที่เป็นสายกดตัว R ค้าง
โอ้ย อ๋อหายหมอกแล้ว
แมลงตัวใหญ่ระวัง
Reloaded
ไปนอนซะไอ้เบื้อก
ไปออกไป
ระวังระวังอย่าตกไปในนู้นนะเจ้าตายได้แล้วสิพี่
ให้
มันเยอะมาก
เอาละไอ้อ้วนมาตัดเลย ไอ้อ้วน
ระวังด้วยระวังด้วย
ฮ่าฮ่า
แตก
เอาละเรามีพลทหาร คนที่สี่มาแล้ว
เยี่ยม
ไปเลย
เอาละเราต้องมาทำลายหอคอยอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น
ด้านซ้ายเราต้องไปหรือเปล่า เช็คที
เราไปด้านหน้ากันนะสิพี่
ด้านซ้ายมัน มี
เอาละผู้กองผมเจอกระสวยจอดอยู่ตรงนี้ขอไปสำรวจหน่อยมันคืออะไรตรงนี้น่ะ
Reloading.
ทำการถ่ายโอนข้อมูล
Rare sample acquired.
โอ้ย sample เยอะมากเลยเราเก็บไปเลยดิเก็บเข้าไป
sample เยอะมากเลย กำลังอัปโหลดข้อมูล
เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป
ยับ
ทำงานเป็นทีมอย่าแตกแยก แล้วต้องปักสเต็ม เอาละข้างหน้ามี ศัตรู176 เมตร เอาละเพื่อนเราเรียก sentry หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ ต้อง protect จอห์นวิกเหรอเขาทำอะไรอยู่
โหลดข้อมูลอยู่
จอห์นวิก
โหลดข้อมูลอยู่ครับ
นายมันต้องทำให้ไวกว่านี้
โอเคผมโหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเคลื่อนที่กันต่อได้เลย
ดี เอาละตรงนี้มี supply ติดกลับไปด้วย
สิพี่
เอาละนำทางต่อได้เลย
เราต้องไปอัปโหลดข้อมูลอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวสิพี่
อ๋อ เพื่อนเรา mark แล้ว A1 นำไปได้เลย เราจะตามไป
ผมได้ยินเสียงมาจากทางด้านขวา
ฉันตั้ง sentry ทิ้งไว้
ผมจะขอไปดูหน่อยนะครับนี่เสียงอะไรแปลกๆกันตรงนี้เนี่ย
เอ๊ะฉันรู้สึกว่า sentry มัน reload เร็วแฮะ มัน cooldown ไวกว่านี้ มัน cooldown ไวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันเพิ่งใช้มัน cooldown เสร็จแล้วฉันสามารถเรียกได้อีก ปรับมาใหม่หรือยังไง
เยี่ยม
เอาละตรงนี้มี sample อีกหรือเปล่าเราต้องเช็คให้ดี
อยากได้ sample
เอาละข้างหน้าเพื่อนของเรากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูเราต้องเข้าไปช่วย
กำลังตามไปติดๆครับ
เราปล่อยเอ้าเอดึงล่วง เรียกเพื่อนลงมา
ถ้าเรียกมาแล้ว
โอ้เราเสีย sample สีส้มถึง4อันเราต้องกลับไปเก็บ
ผมจะกลับมาเก็บครับ
ไอ้นายนี่มันทำอะไรอยู่
ผมจะไปคุ้มกันเจ้า A1 อัลฟาวันเขาต้องไปคุ้มกันเขาครับ
เอาละตรงนี้ปิดแล้ว
จะไปเก็บ sample คืนมา
ฉันจะไม่ยิงใส่นายสหาย แต่เราต้องไปต่อ
มันมาแล้วมันมาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้ มันยิงมันยาวลงมา มันตายหรือยัง
ขออนุญาตใช้ระเบิดนาปาล์ม
โอ้ ศัตรูมี การโจมตีระยะไกล ต้องระวังด้วยสหาย
Mayday Mayday Alpha One ร่วงหนึ่ง Mayday Mayday
เอาเราต้องดันเข้าไป เราได้ sample เรากลับมาแล้วเราต้องดันเข้าไปโอ้นายตัดหน้าปืนอย่างนั้นไม่ได้นะเพื่อน
<laughs> Mayday ร่วง
ทหารเราจะไม่ทำกันอย่าง
Mayday Alpha One ร่วง
นั้น เราจะไม่ตัดหน้าปืน
ขอโทษทีครับหัวหน้าผมเป็นพลทหารทนใบนะ
ถ้านายขืนทำอย่างนั้นอีกฉันจะส่งนายไปฝึกใหม่
ผมกำลังคานไปครับ คานอยู่ตรงล่างปืน มันทำอะไรผมไม่ได้ผมคาน
เก็บไปยังเก็บคืนมายัง
เก็บปืนมาแล้ว
โอเค
sample นั่นเองเก็บมาแล้ว sample
ทิ้งใน map เอาโอเคไปแล้ว เอาเราต้องไปต่อทหาร
ต้องผ่านรังใหญ่ด้วย
เจ้าไม่เห็นเหรอว่ามันมีอุกกาบาตตกนะฮะ
ผมโดนอะไรอ่ะ เอาให้ตายเถอะผมโดนอุกกาบาต
ทำไมเจ้า ถึงยืนซื่อบื้อในนั้นนะฮะ
<laughs>
เจ้ายังไม่เจอได้ยังไงเจ้าเล่นมาทั้งวันเจ้าไม่เจอเหรอ
ผมเดินอยู่ในน้ำน่ะ ผมไม่เคยเจอสภาพอากาศแบบนี้มาก่อนเลยให้ตายเถอะ
ทหาร เมื่อวานนี้ฉันเจอหนักกว่านี้อีก ตกมาเป็นหาฝนเลยล่ะ นายต้องสังเกตให้ดี
มันตกถูกที่ด้วย
มันจะมีแสงอยู่ที่พื้น
มันตกถูกที่ด้วย
เข้าใจไหม
เอาละผมกำลังตามหลังก็อยู่ครับหัวหน้า
เราต้องรีบตามเพื่อนไปให้ทันถ้านายเห็นแสงที่พื้นให้นายหลบ เข้าใจไหม
รับขวาแล้วครับหัวหน้า
โอ้ฉันเล่นอย่างนี้ไม่ได้ เอ้ย
มันมากันเยอะ มันมากันเยอะ น้ำเขียวระวัง
เอาเราต้องหาทางออกไป นำเราออกไปที่ทหาร มีเพื่อนตาย
ไม่ดีคนร่วมหนึ่งใคร
ฉันเรียกแล้ว
มันมี sample อยู่ด้วยให้ตายเถอะ
เราต้องวนแถวนี้เพื่อเราจะเล่นต่อ ถ้านายต้องการ อุ้ย
ผมจะไปเก็บ sample ครับ
ไม่โดดใส่ฉันไปเลยล่ะ สมหน้ามึง เคลียร์พื้นที่ตรงนี้มันหมอกหนาเกินไป ตัดเลย อุ้ยใครมีปืน
ผมเห็นนกใหญ่สัก2 นาฬิกา
ระเบิดไฟวะโคตรเท่เลยวะ อ๋อเพื่อเบอร์หนึ่งร่วงช่วยเรียกที
ผมเรียกแล้ว
ดันไปเลยเอาให้ขาขาด เราจะเล่นใกล้ฉันอย่างนี้ไม่ได้ฉันเล่นไม่ได้ เอาละฉันต้องเรียก air support อุ้ยเลเซอร์แม่งปาดขาฉัน
เอามาผมเห็นเจ้าตัวใหญ่กำลังวิ่งไปทาง12 นาฬิกา
ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้มีแต่คนตายเกิดอะไรขึ้นหายรายงานด้วย รายงานสถานการณ์ฉัน reinforce คนเดียวไม่ได้
ผมกำลังอยู่แนวหลังครับผมไล่เก็บเป็นตัวข้างหลังอยู่ กำลังดันไปด้านหน้ากระสุนผมเหลือน้อยแล้ว
เออ โอ้ย เพื่อนเราตายเป็นว่าเล่นแบบนี้ไม่ได้ สหาย เราต้องหาพื้นที่ใหม่ ไม่มีใครเก็บไอ้ตัวใหญ่นี่ได้เลยเหรอ
ผมจัดการนี่ครับ หัวหน้าผมจัดการเอง หาล่วงหนึ่ง
โอ
หาล่วงสอง้
ย กดออกไปเลยโอเค
หาล่วงสาม หาล่วงสี่
ไอตัวใหญ่มันยังอยู่กับฉัน จอห์นวิก
เมเด้ ที่ผม
ฉันเรียกแล้ว กลับมา มันน่าจะใกล้ตายแล้วโอเค
ลงสนามแล้ว
โอ้ยถ้าให้ฉันกด ออดิชั่นรัวๆขนาดนี้ฉันก็ไม่ไหวนะบางทีนะ สหาย เอาละเราเสีย sample เราต้องกลับไปเก็บ ถ้าเราอยากได้นะ
เสียงมันเหลือน้อย
เอาละเราต้องไปในภารกิจต่อไปเราจะอยู่แถวนี้ไม่ได้ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
หัวหน้าครับ เราต้องไปอีกทางนึงครับผม
นำไปเลย
ทางสีส้ม
ฉันหาม้าสีส้มไม่ได้เพราะว่ามันมองไม่เห็น
ทางสีส้ม ทางเพื่อนๆ
เอาละฉันจะวนกลับไป โอ้ตรงนี้มันเป็นแก๊สพิษสหาย เราอยู่ไม่ได้ มาเลยอิงงั่ง เอาละฉันได้ยินเสียงตัวใหญ่อีกแล้ว
อ๋อไอ้นี่เอง
โอ้ ยมันเยอะจังวะ ตายไป แตกไปเลย โอ้ย เราต้องตามเบอร์4ไปหรือเปล่า ไปนู่นแล้ว
ใช่ครับผมตามเบอร์สี่ไปผมกำลังวิ่งตามไปอยู่ด้านหลัง
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ มันเยอะเกิน
โอเคนะครับผมเคลียร์ให้อยู่ผมวิ่งเข้าไปแล้ว อ้อมหลังอยู่
กูดาวเร็วกว่านี้ กดมั่วซั่วแล้วเนี่ย เอาละฉันวาง sentry ไว้หน้าประตู เราต้องทำอะไรสหาย รายงานสถานการณ์ด้วย
ผมขอสำรวจสักครู่นะครับผม
รีบเลย เราโดนล้อมแล้ว Full transfer โอเค ต้องแลกเปลี่ยนบางอย่างแป๊บนึงนะ แลกเปลี่ยนกันแล้ววะ
ใครมี Data อยู่แถวนี้บ้างไหมอะ
โอ้ยไอ้แมลงเน่ามันโยนอะไรมา อ๋อโอเค เอาละเราจะกลับได้หรือยังหรือเราต้องไปต่อสหาย โอ้เรายังไม่เสร็จภารกิจง่ายๆเราต้องไปปล่อยจรวด ลุยไปน้องชายเราจะตายเราจะไม่ตายที่นี่เราจะกลับบ้านไปพร้อมกัน
ผมเจอรังด้านหน้าครับผมเยอะมากเลยครับ
อนุมัติใช้อาวุธเลย
ผมจะปิดรูตรงนี้
ดีมากเราทำงานกันเป็นทีมได้รวดเร็ว เราต้องไปต่อสหาย เอาละด้านหน้ามีโอ้โหดงแมลงเราต้องใช้
ไป
air support สหายเราจะ เล่นอย่างนี้ไม่ได้เราต้องใช้ air support มีเท่าไหร่ใส่ ฉันโดนแมลงยิงใส่ ช่วยชุบฉันออกมาที
เรียกออกมาแล้วผมเรียกมาแล้ว
นายต้องใช้ air support เดี๋ยวนี้ สหายตรงนี้มี
ขออนุญาตใช้ระเบิดนาปาล์มแรงสูงผมโยนไปแล้วตรงนั้นนะถอยออกมา
วิ่งเลยกูวิ่งเลยเดี๋ยวกูวิ่งเลย
เจ้าตัวใหญ่ยังไม่ตาย
เฮ้ยเราโดนทิ้งอีกแล้วเราต้องจัดการด้วยตัวเองสหาย เอาล่ะเราต้องปิดรู
ผมว่าผมไหว
เข้าไปปิดรูที
ได้เลยครับ
ฉันจะคุ้มกันจากข้างบน
จะลงไปเอง
ฉันจะปิดรูทางด้านซ้ายนายต้องปิดรูทางด้านขวา รูทางด้านซ้ายเคลียร์
ด้านขวาเคลียร์ครับ
เหลืออีกหนึ่งรู ปิดได้เลย
เคลียร์
เก่งมากสหาย โอ้ฉันเจอแมลงบินได้นะ เฮ้ยฉันคิดว่าด้านซ้ายมันน่าจะ
ผมเห็นเจ้าตัวใหญ่ผมเห็นเจ้าตัวใหญ่มาระวังด้วย
แห่กันมาแล้วล่ะ ถอยออกไป
ผมรอตัวใหญ่อยู่ครับ
จัดการไอ้พวกมีเกาะเอง reload ตาย เอาละระวังอุกกาบาตด้วยมีอุกกาบาตตก เอาละตัวใหญ่ด้านหน้าขาหน้ามันกำลังจะแตกซัดเข้าไปเลย
ผมรอมันอยู่ครับ
ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ยตายหรือยัง ตัดขาหน้ามัน
ล่วงแล้วครับผมมันล่วงแล้ว
เอาละด้านขวามีอุกกาบาตตกเราต้องระวัง ฉันแนะนำให้นายรีบทำภารกิจต่อได้เลยก่อนที่มันจะมากันอีก
ผมจะลงไปกดสิ่งบางอย่างข้างล่างนั่น
ไป
ผมกลับด้วยครับ
ฉันคิดว่ามันต้องกดตู้ด้านบนก่อน
ต้องกด action ก่อน
ทุกคนฉันทีสหายฉันเข้าใกล้แล้ว
มาแล้วครับ
ทุกสิวะ ไปเลยกดเลยฉันคุ้มกันเอง
ผมกดเรียบร้อยแล้วครับ
ไปเลย หาจุดประจำการฉันออดิชั่นต่อให้
เอา action ต่อด้วยครับผม
กดเร็วก็ไม่ได้เนาะแหมกดเร็วปุ๊บแม่งมีปัญหาเลยรหัสปล่อย 9 8 3
กำลังดึงของครับ
5
กำลังดึงทำการดึง
9เรียบร้อย
โอเคทางนี้เสร็จแล้วครับผม
ฉันกดแล้วสหายโลโหลด 100%
กำลังวิ่งขึ้นไป
เตรียมตั้งรับ เอาละฉันต้องใช้อุปกรณ์ ศัตรูมาทางด้านนี้ เอาอย่าให้มันโกงตูดได้ไม่งั้นมันจะปล่อยจรวด ออกจากตูดมัน เอาละฉันจะขึ้นไปข้างบน
ผมเจอคนเรียกพวกครับผม ขออนุญาตใช้ระเบิดนาปาล์มแรงสูง
เอาละ
ผมโยนไปแล้วระเบิดนาปาล์มแรงสูง
เอาละฉันมีหุ่นยนต์มาแล้วดี ด้านนู้นมีศัตรูมา ฉันซักไอตัวฝั่งทางขวาเอง
ผมกัดซ้ายให้อยู่ครับผม
เข้ามาเลยไอ้พวกหน้าโง่
ผมกำลังออดิชั่น
เอาฉันต่อไปสหายฉัน
ครับผม
ดูให้
ขั้นตอนที่7แล้วใกล้แล้วครับผม
ฉันอยู่บนหุ่นไม่ต้องห่วง
ขอเรียก supply ก่อนครับ
เรียกได้เลยเผื่อฉันด้วยนะฉันต้องลงหุ่นไปเก็บ อยู่บนหุ่นฉันทำอะไรไม่ได้ แต่มันดีสำหรับเราทั้งสอง
ทางราบรื่นครับผม โอเคจะยิบใน9 8 7 6เราไปถล่มอีกลังนึงครับผม
ไปเลย เราสองคนทำได้
ไหวครับไหว
ตัดเลย กำลังตามไป ดูแสงระเบิดนั่นสิ แรงดันระเบิด ระวังด้วย เอาละลังอยู่ตรงไหนไปได้เลย ซัดเลยซัดเลย
อะไรมู support ลงมาครับผม
ว้า
เอ้ยหัวหน้าโดนแล้วครับหัวหน้า
ฉันน่าจะยิงระเบิดโดนตัวเองนะ
หัวหน้าโลกไปแล้ว
ฉันน่าจะยิงระเบิดโดนตัวเองนะหุ่นมันแตกน่ะ เฮ้ย ทำไมทำกับฉันอย่างนี้
ยิงระเบิดอีกหนึ่งทีหรือเปล่าผมว่าโดนระเบิดหรือเปล่าครับผม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันมีบางตัว
ระเบิดเขียวๆ
โยนบ้าอะไรลงมาจากข้างบนก็ไม่รู้ เอาละเราต้องไป
ไอ้ตุดเขียวยิงน้ำผังน้ำผึ้งระวังนะครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายโดน hunter โดดซ้ำ ออดิชั่นเรียกฉันที
เรียกแล้วครับผม
ระวังไอ้เขียวๆด้วย
ตัวผมไม่ต้อง
มันโดดลงใส่เราทีเดียวเราถึงกับตายเลยล่ะ
ระวังครับ
โอ้โหเยอะไปเยอะไป เยอะไป เยอะไปสหายเยอะไปอุ๊ย นี่ไงไอ้สีเขียวไอ้สีเขียวอีกแล้ว
แรงมาก
เอานี่ไปเลยแล้วกันเอานี่ไปเลยแล้วกัน เอา เอา
เพื่อใช้ระเบิดนาปาล์มแรงสูงครับผมโยนไปแล้วระวังด้วย
ใช้เลยใช้เลยใช้เลยฉันวิ่งก่อนฉันวิ่งก่อนฉัน reload
ปุ้ม
เยี่ยม มันยังตายไม่หมด ตัดเลย
ไอ้แมลงหัวเส
พวกนางโง่ เอาเข้าไป อ่ะ โอ้โหไม่ตายยากเลยจังวะ เอานี่ละกัน air support ช่วยที ตายห่าไปซะ
Reloading!
Hunter มา
เดี๋ยวครับ
โดดลงปะโดดลงปะโดดลงปะมาดิ
เราต้องเร่งหน่อยครับผมเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาที
เราต้องฝ่าตรงนี้ไปสหายถ้าเราฝ่าไปไม่ได้เราไปไม่ได้ แม่งแม็กหมดบ่อยมาก
มันเรียกพวกไปแล้ว มีตัวใหญ่มาด้วยครับผม
ฮึบ ถอยก่อน
ผมเรียกปืนใหญ่ลงมาจากยานแล้วระวังด้วยยิง
อุ้ย ตายไหมตายไหม
ตายครับ ทีเดียวลวก
อุ๊
ลูกกระสุนผมหมดแล้ว
ตรงนั้นฉันเรียกเป็น บางอย่างมาให้นะโดดซับหัวแม่งเลย ออกไม่ได้อีกกู เดินออกแป๊บ ทุกอย่างคูลดาวหมด โอ้ เราต้องไปยังจุดหมายแล้วสหายเราอยู่ไม่ได้ ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ปืนกลแล้วล่ะ
มันเยอะมากเลยครับผม
บางนี้สหาย ทางนี้จะเบากว่า
กระสุนผมหมดแล้ว ผมกำลังวิ่ง เราต้องกลับแล้วครับ
โหไม่ได้เลยว่ะ ไกลด้วยน้องชาย
ระเบิดนาปาล์มแรงสูง
เอาละฉันถึงจุดหมายแล้วสหายถึงหรือยัง ฉันออดิชั่นรอนายดีกว่า
ใกล้ถึงนะครับออดิชั่นได้เลย
เราพร้อมกลับแล้ววันๆลงมารับเราด้วย ฉันขอคนขับคนใหม่นะไม่เอาคนขับคนเดิม ครั้งที่แล้วฉันตกเครื่องนะ ฉันยังจำไม่ลืมอ่ะนะ
ขออนุญาตเรียกหุ่นครับผม
ข้างหลังนายน่ะ Hunter น่ะ เอาละหุ่นยนต์มาส่งแล้วเรานายสามารถใช้ได้เลยสหาย
เรียกหุ่นลงมาแล้ว มาแล้วครับผม
เคลียร์ด้านขวาด้วย
จัดให้ด้านนี้ผมจัดการเอง
ด้านขวาด้านขวา
ขวาเหรอ โอ้
ฉัน mark ให้อย่าให้มันได้ยิงจรวด ฝั่งนี้ต่อได้เลย
จัดให้ครับ
อย่าให้มันได้ยิง โอ้
ทำอะไรจะทำอะไร
ยิงมาแล้วระวังด้วย เอาละฉันได้อาวุธมาแล้ว ซัดเลย
ยิงอยู่ครับผมยิงอยู่ครับ ไอ้ตัวเขียวนี่มันเยอะมากเลยน้ำเขียวเนี่ย
โอ้นายทำอย่างนั้นไม่ได้
โอ้มันระเบิดใส่ผม ผมปิ้วไปไกลมาก
เราต้องลงมา คือถ้าแบบว่าหุ่นมันระเบิดคือเราตาย 100% อ่ะ
จริงเหรอ
ถ้าหุ่นระเบิดเราตาย 100% เลย เพราะงั้นแบบว่าถ้าเราจะใช้อ่ะก็คือแบบเราต้องระวังหุ่นระเบิดด้วย ปัญหาคือตัวใหญ่แม่งเยอะไปอ่ะไอตัวตูดอ่ะตัวตูดใหญ่เนี่ย
เยอะมาก
ช่วยพี่ซัดตัวตูดใหญ่ก่อนว่าไม่งั้นมันหยอดมาอย่างงี้แตกหมดเราอ่ะ
ผมไม่มีปืนอะไรที่ทำให้ตัวใหญ่ได้
พี่ยิงแตกหลายตัวอยู่
สวยสวย
แต่ว่า กระสุนหมดว่ะ
โอ้ย
นี่ไงตายอีกแล้ว
พ่นน้ำพิษใส่
เคลียร์ landing zone ฉันเคลียร์ไม่ได้
<laughs>
แต่ฉันทำอย่างนี้ได้สหาย รับไป
อะไรครับ ระวังด้วยมันพ่นแล้วสวย
ยิงปากยิงปากมาดิอาปาก อาปากว่า
มันเยอะมากเลยครับ โอ้พ่นพ่นพ่น
ฉันมีเวลาอยู่ฉันมีเวลาอยู่
ด้านซ้ายระวังด้านหลังครับผมซ้ายกับหลัง
ฉันเหลือกระสุนแค่40นัดสุดท้ายแล้วสหาย
39 วิผมจะลงมาแล้วครับผม
โอ้ อีกก็วันรีโหลดเดี๋ยวนี้ฉันต้องใช้ ดีมากเลยใครทิ้ง
ด้านขวามันมีอะไรบางอย่างมาก
อะไรมาให้ฉันขอบใจ
ผมเห็นด้านขวาระวังด้วยด้านขวาครับหัวหน้ามันใหญ่มากมันใหญ่มาก
เอาล่ะฉันจะบอกนายว่าเราต้องไปแล้วล่ะ ไม่งั้นฉันจะตาย
<laughs>
ฉันไม่สามารถสู้กับไคจูระดับ4ได้ด้วยตัวคนเดียว
ใช่ชื่อ
แต่มันดีนะหุ่นยนต์มันดีแต่ว่าถ้ามันหมดแล้วมันก็ แบบมันก็แค่แบบว่าหุ่นเปล่าๆอ่ะอย่างเงี้ยแต่จรวดมันได้หลายลูกไง